สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปความรักมาแล้วนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ เจาะลึกในเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีภาพรวมของความรักความสัมพันธ์นะ คุณดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ รวมทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยด้วยค่ะ ลองเทียบเคียงพลังงานของคุณดูนะ ว่าจะไปในทิศทางใดค่ะ เพราะจริงๆแล้วในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ ละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆทีเดียวนะ ไม่มีใครนะคะจะรู้ดีที่สุดเท่ากับหัวใจของคุณเองค่ะ ใจของคุณจะเป็นผู้เลือกและเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณนะ สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้ที่ ID Line 5166963 ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ในทุกๆแรงใจที่มีให้แก่กันนะ ทั้งการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะ ก็ถ้าติดตามกันอยู่แล้วกด Subscribe อยู่แล้วดูสิคะกดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังไม่กดฝากกดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงจังหวะเวลาในเดือนเมษายนนี้นะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพราะไพ่ใบสุกใบปิดของชาวมีนคุณได้ไพ่ Hermit ค่ะ เก๋ว่าต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่คุณต้องการความหนักแน่นมากๆในเรื่องราวต่างๆของชีวิตนะ ในเรื่องราวทุกๆด้านเลยค่ะ ความมีสตินะคะ การปล่อยวางนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคิดอะไรต้องเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็หนักแน่นกับอารมณ์ แล้วก็ตัวเองมากๆทีเดียวนะ เช่นกันนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะ มันอาจจะมีเรื่องราวของความอ่อนไหวนะคะ หรือความเปราะบางต่างๆนะ ที่เข้ามากระทบคุณในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยล่ะค่ะ ทำให้คุณต้องคิดตรึกตรองพิจารณาให้ดีๆ แล้วก็หนักแน่นนะคะ คิดอะไรต้องมีสตินะ ก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเปรียบเสมือน The Lover ทีเดียวนะ เป็นความรักที่รู้สึกโอ้โห ใครๆเห็นก็อิจฉานะคะ ดูแล้วมันช่างมีความสุขค่ะเพราะมันเป็นความเหมาะสมของคนสองคนที่ได้มาเจอกันนะ มีทั้งไพ่ King of Cup และ Queen of Wands นะคะ คนที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน คนที่เคมีเข้ากัน คนที่สถานะทางสังคมก็ดี รูปร่างหน้าตา คือมันเป็นความ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดูคู่ควรเหมาะสมไปหมดทีเดียวนะ แล้วก็เหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนมีแรงดึงดูดที่ดีเข้าแก่กันมาค่ะ แต่ว่าเมื่อผ่านเรื่องราวของระยะเวลาไปสักช่วงหนึ่งนะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย มันมีพลังงานของไพ่เดอะมูนขึ้น อาจจะมีเรื่องราวของความไม่ชัดเจน ความสับสน อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณ หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้ เหมือนกับคุณ เหมือนมีไพ่ที่เหมือนกับไม่รู้อารมณ์ว่าตัวเองลึกๆแล้วต้องการอะไร มีใครคนหนึ่งยังไม่ชัดเจนในอารมณ์นะ ยังมีอารมณ์ที่ ยังอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะ คนรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมี9ถ้วยขึ้นน่ะ อาจจะคิดว่ามันอาจจะยังขาดอะไรไปบางอย่างนะเหมือนกับคะแนนเต็ม100ทำไมเราได้เหมือน90ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนจะดีแล้วนะแต่เอ๊ะเหมือนมันขาดอะไรเหมือนใครบางคนยังอาจจะยังไม่นิ่งยังแสวงหาหรืออยากจะมีทิศทางอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกเป็น choice หรือว่ามีอะไรเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะ เหมือนกับมันยังมีอารมณ์ที่เหมือนกับยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อยซะทีเดียวค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิด มันมีไพ่แฮงแมนด้วยนะน่าจะมี ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำนะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูแล้ว มันดูอึมๆคลึมๆนะหรือว่าหาทางความชัดเจนอะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็ คุณก็ไม่เหมือนกับมันทำให้คุณต้องหงุดหงิดนะหรือว่าทำให้คุณต้องหยุดคิดละมานั่งคิดในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วว่าจะเอายังไงต่อไปดีถ้ามันยังมีอะไรที่มันรู้สึกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งยังไม่นิ่งอ่ะหรือว่ามีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาในความสัมพันธ์มันก็แปลว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะ work หรือไม่ work ช่วงนี้มันก็อาจจะทำเวลาที่ต้องมานั่งคิดนะคะแล้วก็ตรึกตรองนะเพราะว่าแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องมาอยู่นิ่งๆแล้วก็คิดดูด้วยเหตุผลนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ อาจจะมีความพยายามมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะที่เราใช้ความปล่อยวางนะใช้การให้อภัยนะคะแล้วก็ พยายามดึงสติตลอดเวลานะพยายามปรับจูนก็ได้นะเพื่อประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้มันดีนะเหมือนว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยนะอาจจะมีการพยายามอะไรแล้วหลายอย่างแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะมีการพยายามให้โอกาสการปรับจูนการเคลียร์ต่างๆนะตลอดเวลาด้วยก็ได้นะไม่ใช่ไม่มีนะมันเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ก็มันอาจจะพอมันผ่านเรื่องราวไปสักช่วงนึงมันก็อาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งค่ะความไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือเกิดเหตุการณ์อะไรที่เหมือนกับไปล่วงรู้อะไรบางอย่างมาเพิ่มหรือเหตุการณ์ที่นอกเหนือความคาดหมายต่างๆนะเขาเรียกเหตุการณ์เหมือน The Tower นะคะเป็นอะไรที่ไม่ได้ทันตั้งตัวนะไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะรู้จะเจอหรือไปเห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างมาที่ทำให้เกิดมีปัญหากันมาอย่างแบบ ปัจจุบันทันด่วนทั้งที่เราก็พยายามแล้วนะพยายามประคับประคองทุกๆอย่างให้มันดีที่สุดแล้วด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับ หยุดนิ่งกันไปทะเลาะกันไปด้วยนะ ช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับมีพื้นที่ห่างหรือมีการถอยห่างอะไรกันไปนะคะมันก็อาจจะมีไพ่ของการ Knight of Cups ค่ะการติดต่อสื่อสารเข้ามานะยังอาจจะ อาจจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับอยากจะคุยมีการพูดอยากจะให้มีการพูดคุยกันหรือมีการแอบส่องแอบมองแอบสอดส่องกันอยู่ด้วยนะคะอาจจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนั้นนะหรือว่าได้ก็ยังเหมือนกับมีอารมณ์ถึงความรู้สึกที่เหมือนกับ อยากจะมีการพูดการคุยอะไรกันเข้ามานะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ลำบากใจกันเข้าไปอีกบางทีเราอาจต้องการอยู่นิ่งๆเพื่อพักอารมณ์หรือเพื่อคิดหรือตัดสินใจอะไรอยู่ด้วยนะ ทีนี้มีไพ่5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความคิดถึงกันอยู่ค่ะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะยังไม่ลืมเรื่องราวนะยังไม่ลืมนะการห่างหายกันไปของใครคนหนึ่งก็ทำให้คุณยังมีความคิดถึงเหมือนที่บอกอาจจะเราเนี่ยแหละไปสอดส่องเขาไปดูเขาหรือไปเฝ้ามองเขานะว่ามันจะเป็นยังไงนะหรือตัวคุณเองอาจจะยังยึดติดกับภาพเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะเนี่ยยึดติดอยู่นะความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆนะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย เหมือนหยุดนิ่งกับเรื่องราวของหัวใจไปเลยนะคะไม่ได้มองสิ่งใหม่ๆที่มีรอคุณอยู่นะแล้วก็ เหมือนกับ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับ เหมือนหยุดสตันไปอ่ะเพื่อรอเวลานะให้มันหรือว่าโอเคนะรอเวลาไปเรื่อยๆมันอาจจะเยียวยาทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นก็ได้นะคะ การลักษณะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเก๋ว่าจริงๆตัวตนของคุณตอนนี้นะคุณก็รู้สึกว่าอยากจะ กลับมาเป็นตัวเองอะค่ะเป็นตัวเองที่ทำอะไรเพื่อตัวเองนะเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อเหมือนกับว่าเติมเต็มให้กับตัวเองมีความสุขนะเพราะว่าถ้าคุณมัวแต่จิตตกอยู่กับเรื่องราวครั้งเก่าๆถ้าคุณตัดเรื่องราวเก่าๆออกไม่ได้อะความเป็นตัวตนของคุณเองก็จะไม่กลับมานะดังนั้นอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ถ้าใครมีบรรยากาศของไพ่5ถ้วยอยู่นะคะที่ไม่ยอมหลุดจากเรื่องราวของความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณน่าจะพยายามนะเหมือนกับใช้สตินะคะปล่อยวางมองหาทิศทางดีๆให้กับตัวเองด้วยนะหลายท่านหลายคนก็รู้สึกคิดแล้วนะว่าอยากจะกลับไปเป็นคนเดิมที่มีพลังกับตัวเองหรือว่ามีเรื่องราวในชีวิตของตัวเองที่ต้องไปทำอะไรอีกมากมายถ้ามัวแต่เศร้าหรือทุกข์อยู่คุณจะไม่มีความสุขค่ะเดือนนี้หลายท่านหลายคนอาจจะใช้ตัวช่วยต่างๆเข้ามาด้วยนะในลักษณะเป็นแบบนี้อาจจะปรึกษาผู้รู้นะคะปรึกษาโค้ชต่างๆมีอ่านคำแนะนำต่างๆหรือการใช้หลักศาสนาหลักธรรมะต่างๆเพื่อมาดึงตัวเองให้พ้นจากอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะเหมือนให้เราแบบเหมือนดึงสติตัวเองให้มีสติมากขึ้นแล้วก็มองมุมต่างๆมากขึ้นไม่จมจ่ออยู่ในความทุกข์หรือในความเศร้า อยู่เพียงอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นเนี่ยนะคะที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ยนะคะหรือว่าที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ ตัวตนของเขาคนนั้นนะได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะแล้วก็7คทาค่ะ The Chariot นะแล้วก็9คทา ตัวตนของเขาคนนั้นตอนนี้เก๋ว่านะบางครั้งเขาก็เหมือนกับปล่อยแล้วนะแล้วแต่ละคือไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นแล้วแต่นะโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วค่ะมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันมานะเพราะบางทีบางอารมณ์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากนะทั้ง7คทาแล้วก็ Chariot มันเหมือนกับมันมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินมันเหนื่อยเหลือเกินที่เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองปรับตัวหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องพูดกันเยอะอธิบายกันมากอาจจะมีใครบางใครคนนึงคนใดคนนึงเนี่ยนะคะคอยควบคุมความสัมพันธ์หวาดระแวงขี้หึงขี้หวงในความรู้สึกของเขานะแล้วก็เหมือนกับมันเหนื่อยมันมาก แล้วก็ลึกๆเขาก็แอบคิดว่าเหมือน9คทาก็อาจจะเหมือน9ถ้วยด้วยเอ๊ะหรือมันจะมีอะไรข้างหน้าที่รอเราอยู่ที่จะเติมเต็มเรามากกว่านี้ถ้าตรงนี้มันรู้สึกว่ามันต้องปรับตัวเยอะหรือปัญหาเยอะนะแล้วมันก็ต้องใช้ความพยายามมากๆในการประคับประคองเนี่ยบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเอาล่ะแล้วแต่แล้วกันเหมือนคืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะค่ะเพราะว่าลึกๆมันเป็นไพ่เหมือนกับมีความรู้สึกถึงความยากและความเหนื่อยนะในอารมณ์ของเขาที่จะต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ทีนี้อยากดูนะคะว่าไพ่นะในเดือนนี้นะคะจะสรุปภาพเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่3ดาบนะคะ10ถ้วยค่ะ3เหรียญนะแล้วก็ Prince of Swords นะ ภาพรวมความสัมพันธ์เนี่ยนะต้องบอกว่าก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะเจ็บปวดเจ็บช้ำอยู่นะเสียใจนะคะในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะก็เหมือนกับได้มาไม่เติมเต็มนะมีความน้อยอกน้อยใจนะแต่จริงๆแล้วก็เลยภาพรวมความสัมพันธ์ลึกๆก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดละค่ะอยากจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ10ถ้วย3เหรียญรักกันเหมือนเดิมมีความสุขเดิมดีๆเหมือนเดิมอยากจะทำให้มันดีนะคะ แต่ก็หรือก็เหมือนกับอยากจะให้มีกันและกันอยู่แต่รู้สึกว่าบางครั้งมันก็เหนื่อยนะมันก็เหนื่อยแล้วถ้าบางครั้งก็ยังต้องมีเรื่องอารมณ์เข้ามาทะเลาะเบาะแว้งกันบางครั้งมันก็เหมือนกับว่าอาจจะ ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะมันยังมีอารมณ์อีโก้ส่วนตัวอารมณ์น้อยใจเสียใจแต่ภาพรวมมันก็อยากให้มันดำรงคงอยู่ไว้ถึงความสัมพันธ์ซึ่งดีๆนะคะนะ ทีนี้อยากมาฟังคำแนะนำจากไพ่ Oracle ด้วยนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวมีนบ้างนะคำแนะนำอะไรบ้างไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ engagement นะคะ แล้วก็ let your friend help you นะคะ ก็ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะ น่าอาจจะลองใช้ตัวช่วยต่างๆก็ได้นะ เข้ามานะ เหมือนที่บอกนะคะ หลักธรรมคำสอนศาสนา ปรึกษาผู้รู้ อ่านตำราจิตวิทยา หรือเพื่อถ้าเราตัวเองเหมือนเพื่อประคับประคองอารมณ์ตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ ที่หรือแม้กระทั่งเพื่อนของคุณนะ เพื่อนสนิทของคุณกัลยาณมิตรของคุณอาจจะเป็นคนช่วยแบ่งเบาความรู้สึกตรงนี้ให้ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ engagement ค่ะ คือ เกี่ยวว่าไพ่ลักษณะแบบนี้นะ ก็ยังพอมีโอกาสกันอยู่นะที่ความสัมพันธ์น่ะคือไพ่แนะนำนะคะไพ่ Oracle แนะนำว่าถ้าคุณยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในลึกๆในห้วงจิตของเราเนี่ยก็มันยังมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้นะในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะต้องให้อภัยกันนะคะ มันต้องเริ่มจากการให้อภัยก่อนนะ ให้อภัยปล่อยวางมีสติ ถ้าคุณอยากจะให้ความรักมันไปต่อนะคะนะ มันก็ยังพอมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่ด้วยละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวมีนประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะ ก็ฝากขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้เก๋นะ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ